เข้าควบคุมพื้นที่ ใช่ไหม
เจ้าตากกองกำลังผาเมืองครับ กองบังคับการควบคุมผาแดนครับ
ผมพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง วันนี้กองกำลังผาเมืองจัดการแถลงข่าวเกี่ยวกับการสกัดกั้นยาเสพติดแม่สายนะครับ ท่าน ผู้แทนของ สภ.แม่สายนะครับมามาร่วมกับเราด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของผบ.ชับเจ้าตากนะครับที่มาร่วมในการแถลงข่าวกับเราในวันนี้แล้วก็มีผบ.ร้อยนะครับที่ปฏิบัติงานได้ผลเมื่อคืนนี้นะครับมาชี้แจงข่าวด้วย ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าทำเข้มข้นมาโดยตลอดนะครับช่วงสงกรานต์เราก็ไม่ได้หยุดกันไม่ได้หยุดกัน ปรากฏว่าในช่วงสงกรานต์ไม่ค่อยเข้านะครับไม่ค่อยลาประมาณสักห้าทุ่ม ครับณจุดตรงนี้นะครับก็เกิดการปะทะกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดนะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนนะครับ ที่กำลังลำเลียงยาเสพติดลงมา พอเราเจอเราก็ให้เขาหยุดเพื่อทำการตรวจค้น เขาก็ยิงใส่เรานะครับก็เกิดการปะทะกัน นานประมาณห้านาทีครับ มีรอยกระสุนอยู่ตามต้นไม้ต่างๆหลายแห่งครับ ก็ ในส่วนของกลุ่มขบวนการนะครับสามารถหลบหนีไปได้นะครับย้อนย้อนกลับไปฝั่งเมียนมา ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับห่างจากแนวชายแดนประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างไปนิดเดียวนะครับ ซึ่งการทำงานที่ได้ผลเมื่อคืนนี้นะครับ กำลังของเราหลังจากปะทะแล้วก็คุมพื้นที่ไว้นะครับตอนเช้าก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่ก็พบเป้อยู่สี่เป้นะครับเป็นเป้ยาเสพติดทั้งหมดนะครับเป็นยาบ้า นะครับว่าเมื่อมาตรวจนับกันแล้วก็ประมาณเป้ละ หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด ครับรวมทั้งหมดก็ สี่แสนแปดหมื่น เม็ดครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบยายาเสพติดอีกครั้งหนึ่งครับ แป๊บเดียวครับขึ้นละนะครับ ครับสีน้ำตาลครับ มีเม็ดแน่นอนครับนะตรงนี้ ครับสีน้ำตาลเข้มละนะครับ ครับ นี่ครับยาบ้าล็อตนี้ครับ เก้าเก้าเก้านะครับเก้าเก้าเก้าสื่อมวลชนได้รับทราบครับ ครับนี่ยาครับ ครับผลการทดสอบ ครับ พี่น้องสื่อมวลชนมี พวกเราจับได้จากเครื่องมือเฝ้าตรวจก็ขอไม่ไม่เอาเรื่องนี้ออกไปลงนะ